ออกมาย่างไส้กรอก ย่างไส้กรอกหลังบ้าน เพิ่งจะกลับมาจากธุระไปทำธุระกับสามีไปซื้อของไปซื้อกระดุม
And it took too long.
กลับมาก็หิวนี่มาย่างไส้กรอก อันนี้ไส้กรอกแบบนี้ไม่เปรี้ยวหรอกไส้กรอกข้าววุ้นเส้นมันไม่เปรี้ยว แพททำไว้หลายเนี่ยเหลือสองแพ็คสุดท้ายนะเนี่ยทำไว้ทีเป็น10แพ็คแล้วก็ทำแล้วก็กินด้วยทำแล้วแช่แข็งไว้เก็บไว้กิน นี่จะหมดแล้วเหลือ2แพ็คสุดท้ายนู่นหิวมากเลย เคเว่นนั่งเล่นเกม นี่แพทก็จะกินนี่ อะไรนะแจ่วกุ้ง แจ่วกุ้งแล้วก็ลาบหน่อยข้าวเหนียวผัก เดี๋ยวไปเก็บยอดกระถินมาแก้มแจ่วกุ้งกินดีกว่า ยอดกระถินแพทเก็บยอดกระถิน มันเหนียวอ่ะ นี่ ยอดกระถิน ผักปลอดสารพิษ เอายอดอ่อนๆหน่อยแล้วกัน ยอดนี้อ่อนๆนะยอดนี้ เก็บเท่าที่กินอ่ะ เก็บเท่าที่จะกินนะเก็บเยอะเดี๋ยวมันกินไม่หมดเดี๋ยวเสียดาย เดี๋ยวจะเก็บไว้กินกับขนมจีนด้วยอ่ะแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเพราะมันมีผักอยู่ที่จานอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากินกัน เล่นเล่นเกมไป
Okay.
กินกันเลยจ้ะติ๊ดติ๊ดนิดนิดหน่อยหน่อยกุ้มกิ้มกระถินเพิ่งมาเก็บมาเมื่อกี้
ไม่รู้กินอันนั้นไงกินไง
ฮะกระถินเนี่ย
Yeah.
ถินเนี่ยก็กินอย่างนี้แหละแดดส่องดีไหมแดดแจ่มดีย่างไส้กรอกอยู่พยายามจะโดนโต๊ะนะลูกเพราะว่ามันสั่นกล้องมันก็สั่นไปด้วยนะ
Yeah, I think หนูเล่นตรงนี้ไม่ได้ Bye.
กินไหมป้อนใส่ปาก
No, man.
ลาบ
Can't take a long time load. กินนะ
เข้าปากเออ
กินยัง
ก็ใส่ปากกินเลย
กินหมดเหรอ กิน leaf ได้เปล่า Mom กิน leaf ได้เปล่า
กินได้ทุกสิ่งทุกซอกทุกมุม
แล้วที่หนูพูด
แม่เก็บนี่กิน
แล้วที่หนูพูดทำไมม่อไม่ answer right away อ่ะปวดหัว
เก็บมาจากสวน กินได้
ไม่รู้กินไงไปกินหมดแค่อยากกินอีกแต่กินไม่ได้
แม่
ม่อไปให้หนู
กินดิเนี่ย
แบ
หมดแล้วเหรอ
busy.
เก็บมา ไปเก็บมา
กินได้
กินอะไร
เนี่ย
ฮะ
อืม งกแล้วไม่
กินอะไรอ่ะ
บอกกินอันนี้ไม่เอาจะกินอะไรอ่ะ โอ้โห
เสื้อน้องนกให้มา ขอบคุณมากเลย แม่บอกแล้วว่าจะโดนโต๊ะ คลิปนี้ออกจะสั่น สั่นไหวนิดนึง มานั่งกินหลังบ้านนะย่างใส้กรอกด้วยกินไปด้วย
เล่นอันนี้อยู่ ชิมอันนั้นนะ
อาปะ ไปกินตามมา
The whole thing?
กระถิน
ไม่ชอบเหรอ
อันไหนแข็งต้องกินไม่ได้
มันกินได้
ได้
Fresh มากเลย
เอาแม่เก็บให้ กิน ใบมิ้น
ต้องเอาข้าวอีก
แม่ดูไส้กรอกให้หน่อย โอ้ร้อน ยังไม่สุก
ต้องเอาข้าวเหนียวอีก
นี่ไงข้าวเหนียว หมดแล้วมีแค่นี้แหละ
เอาแล้วของหนูอ่ะ
ก็กินด้วยกัน
แล้วของหนูอันนั้นอ่ะ
หมดแล้วแบ่งให้น้อยไปหมดแล้ว เหลือแค่นี้
What? Come on.
เสื้อน้องนกให้มาขอบคุณมากนะจ๊ะนก
I like it.
<laughs> เพิ่งจะได้ใส่นี่แหละ
อะไร ใส่ before นะถ่ายวิดีโอ
หนูใส่ แม่ไม่ได้ใส่
อ๋อ
น้องนกให้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่มาเจอกันงวดครั้งนู้นอะ เพิ่งจะได้ใส่ กระถิน
What is this Chinese house? What is this?
อร่อย แป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่มา
Oh my god!
เก็บใบมิ้น กินกับไม่ต้องล้างเลยนะ
Catch it.
เมื่อเช้ารดน้ำแล้ว
Kill it. Fire thing.
ใบมิ้นท์เดี๋ยวไปกินกัน มา เอานี่
Busy.
กิน ไส้กรอกแม่เป็นไงบ้าง เคเว่นบอกจะหมดแล้ว เคเว่นบอกกินจะหมดเลยอะ กินแจ่วกุ้ง
That.
ก็ มะกอกมะกอกมะกอก
อันนี้แกกินหมดได้ครับ
หืม
แกกินหมดเนี่ยเหรอ
อืมกินได้หมด นี่มะกอก กินดู ผักสวนหลังบ้าน เดี๋ยวถ้าหน้าร้อน summer จะพามาทำคลิปหลังบ้านมั้ง ไปหาซื้อขันโตกไม่มี จะเอามาทำคลิปนั่งกินข้าว ขันโตก เสื้อน้องนก
มาบอกนะ20 time แล้ว
บอก20 time แม่ก็บอกอีก แพทย่างไส้กรอก
อันนี้กินกับ regular ข้าวได้ปะ
ได้
อันนี้หมดไปแล้วนะ
หือ
อันนี้หมดแล้วไปแล้วนะ
แล้วเหรอ
หนูอะ ถ้าเกิดมีข้าวอีก
ข้าวหมด
นี่ไง นี่ของหนูจ้ะ
อืมกินเลย
จ้ะ ส่วนนี้แมนกับแบบนี้
อืม
อ๋อ อ๋อ
ปลูกผักสวนหลังบ้านก็จะมีผักกินแล้ว พอได้กินบ้างไม่ต้องซื้อเขา ต้นมะเขือเทศก็ โตแล้ว ไส้กรอกแม่สุกแล้ว ชิมไส้กรอกแม่ปะ
Sure.
ไส้กรอกแม่ชิม แม่ไม่ได้เอากรรไกรมาตัดไส้กรอกอีก อ๋อ นี่ไงเอามา ลืม หลงหลงลืมลืมปั๊มเป๋อ แม่ไปเก็บลูกอันนี้มาให้ชิม ต้นข้างบ้าน โอ้แสง
ใช่ไหม
แสง
อันนั้นกินไม่ได้
แจ่มมาก
Mom
แดดมันส่องหน้าแพทฮะ
Mom อันนั้นกินไม่ได้
กินได้ไหมอ่ะ เปรี้ยวหน่อย
กินฟอร์ปะ
แต่เปรี้ยวๆ
แค่หนูไม่กิน
อ่ะชิม
หนูไม่กิน No, I don't want.
นิดเดียวชิม a little bit
I don't, no, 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 my choice, no.
my choice เดี๋ยวก่อน
My choice. No.
เออสุกแล้วหวานหน่อยนะ สุกแล้วหวาน เดี๋ยวให้ดู เป็นเงี้ย ทำไมแดดมันส่องงั้นนะ เห็นไหม เอ้ย แดดมันส่อง ดูแดดส่อง โอ้ย
โมดกินก่อน
สุกแล้วไส้กรอกแพท หันกล้องมานี้หน่อย โอ้ แดดใช้ได้เลย ไส้กรอกข้าว ปิดไฟก่อน โอ้ย มาชิมไส้กรอกคนละลูก เดี๋ยวจะเอาไปที่ทำงาน ร้อนนะ ลวกปากเขาบอก ชิมลูกเดียวพอ กินเยอะแล้ว กลางวันก็กินแล้วนะ ข้าวอ่ะ นี่กลับมารอบสองแล้วเนี่ย ข้าวรอบสอง สุกแล้วหวานเหมือนกันนะเนี่ย ลูกเนี่ย มาเดี๋ยวเราเก็บแล้วก็ไปได้ละ ขึ้นบ้าน อันนี้ คนละลูก
เอาเม็ดล่ะ กินจากเม็ด
นู่นไปเก็บต้นนู้น
เอากินแบบนี้
ร้อนอ่ะ ลวกอ่ะ ร้อน ร้อน
หนูพาทีมายังไม่กินเลยหนูว่า จะปิดแล้วเหรอ
แม่ยังเพิ่งกิน
ร้อน
แม่กัดแล้วมันลวกปากแม่ มันร้อน
เอากลับ โอ้ย
เอาเอา
พี่สวรรค์ไม่อยากกิน
อ๋อ เขาค่อยๆกัด ร้อน
จับไม่ได้
ต้นมะเขือเทศโตนะคะ
4 โมงหนูต้อง busy มากนะรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูต้อง clean desk ของหนูหมด
เนาะ
เราอยาก relax ตอนนี้ไม่ใช่ไปตรงนี้
โอเค relax ได้
ไม่ใช่กินอันนี้มันร้อนมาก
<laughs> เอาลวกปาก
อืมแต่นี่ไม่ใช่คอ relax นะนี่มันคอเจ็บ
เจ็บ คอเจ็บไม่ได้คอ relax นะ อากาศดีนะหน้าร้อนมานั่งทำบาร์บีคิวกันอยู่หลังบ้านไปดีกว่า
ว่าอ๋อทำไมคือออกไปดีกว่า
ไปดีกว่า บ๊ายบาย บ๊ายบายยังอะ
ไป
บาย <laughs>